สวัสดีจ้า มื้อนี้พามาแวะร้านน้องสาวจ้า ร้านกันเอง by เจ๊แป๋วจ้า น้องแป๋ว มาติดตามเมนูเส้นจ้า น้ำยาป่าจ้ากำลังเดือดได้ที่เลย น้ำยาป่า น่ากินจ้า น่ากิน มีหลายเมนูจ้า ส้มตำก็มี ไก่ย่าง ไก่ทอด ข้าวเหนียว ส้มตำ มีหมด อันนี้ก็แกงเขียวหวานจ้ะ เมนูน้ำยาแกงเขียวหวานก็มี นี่ เดือดกำลังน่ากินเลยจ้ะ นี่ป้าว่าจะขอเพิ่นชิมหนึ่งจาน จานนี้จ้า จานนี้ก็น่าชิม ขอชิมจานนี้จ้ะ น้ำยาป่า ถูกใจคนเมนูสายเส้นค่ะ แกงเห็ดก็มีค่ะ แกงเห็ด มื้อนี้เพิ่นแกงเห็ดนำ แกงเห็ดแซ่บๆ น้ำเดือดๆ แซ่บจ้ะแซ่บ แซ่บทุกอย่างเลยค่ะ ราคากันเองเด้อจ้า อยู่ใกล้กับขนส่งบ้านหนองบ่อจ้ะ บ้านหนองบ่อ อำเภอหนองหานจ้ะ เขตแถวจังหวัดอุดรเด้อจ้ะ ถนนอุดรสกล ไผแวะผ่านมาแวะได้เลยจ้า ราคากันเองแบบบ้านๆเด้อจ้ะ เพิ่นเปิดขายซุมื้อจ้ะ แกงเห็ดนี่ก็น่าสนใจจ้ะ กำลังเดือด นี่ แกงเห็ดจ้า อืม ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ติดตาม นี่ยั่วน้ำลายยั่วๆจ้า เมนูส้มตำยั่วๆจ้า เมนูปิดท้ายรายการ ขอบคุณที่ติดตามด้วยจ้า สวัสดีจ้า